สวัสดีครับพบผมแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูรถมือสองอีกแล้วนะครับคันนี้เป็น Honda Civic นะปี สองพันหก นะครับ อยู่ด้านหลังผมนะ นะครับคันนี้ถูกมากนะครับรถแต่งสวยด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการรถเก๋งนะเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ อยู่ข้างหลังผมเนาะ โอเคเพื่อไม่เสียเวลาไปขอกลับกล้องนิดนึง ก็คันนี้นะครับเป็น Honda City ZX นะครับ ปีตัว สองพันหก นะ นะครับ นี่นะที่เขาลงขายไว้นะครับ ให้ผมมารีวิวให้เนาะคันนี้เดี๋ยวมาดูสภาพรอบๆก่อนนะครับ เป็นยังไงบ้างเนาะ นี่นะ สำหรับพี่ๆนะครับที่ทักมาว่าอยากได้รถเก๋งนะก็คันนี้นะครับน่าใช้มากนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะเดี๋ยวผมขอรีวิวสักครู่นะครับ แล้วผมจะแจ้งราคาเนาะ นี่นะครับ สังเกตดูนะครับคันนี้นะครับ จะมีดิสหน้าดิสหลังนะ นะครับ ดิสหลังก็มีนะเห็นไหมครับนี่ครับ อ่า สภาพ สีใหม่ๆเลยครับ สีสวยเลยคันนี้นะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งคันนี้นะครับ ลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับในเล่มก็เป็นสีน้ำเงินนะวันจดทะเบียนนะครับสองห้าสี่เก้านะ นี่นะครับ อืมเป็น Honda City เป็นป้ายนครสวรรค์นะครับ นี่นะกพสี่แปดศูนย์สามนครสวรรค์นะครับคันนี้ อืม อ่านะครับอันนี้สายซิ่งนะฮะรถอยู่ลมเก่ารถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
กูไม่ได้ขายเครื่องเสียงกูด้วยอ่ะเออประมาณนั้น
อันนี้เป็นป้ายนครสวรรค์นะครับ อ่าครับเดี๋ยวผมพาดูรอบๆก่อนนะครับ นี่นะ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ อยากจะดูมุมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ นะครับ อืม ภายนอกก็จะประมาณนี้นะ นะครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูภายในนะ นี่ครับเปิดประตูมานะครับคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ นะนี่นะครับ อ่ากระจกไม่แตกไม่ร้าวนะ สภาพภายใน หรูหรานะครับ ดู ดูดีนะครับคันนี้นะ อ่าขอดูเลขไมล์หน่อยครับ อ๋อเปิดกุญแจมาครับ ติดง่ายด้วยครับนี่ติดเครื่องแล้วนะ อ่าครับ โอเคเลยคันนี้ อ่าเลขไมล์นะครับอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นหกสิบสี่นะครับนะครับ คันนี้มีกระจกกระจกแตกนิดนึงนะครับอยู่ที่ข้างหน้านะ ครับ อ่าแต่ว่าภายในถือว่าโอเคมากนะคันนี้นะแอร์เย็นฉ่ำเลยครับมีเครื่องเสียงให้ด้วยนะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะนะครับคันนี้ อ่าสภาพภายใน ตกแต่งมาอย่างดีครับนะครับสายซิ่ง ผมว่าโอเคเลยนะวันนี้ ข้างในหอมครับไม่ไม่เจ้าของเขาไม่น่าจะสูบบุหรี่นะคันนี้เพราะว่าสภาพภายในเหมือนรถผมเลยนะครับคล้ายๆกับรถผมเลยนะ นี่นะอ่านี่ครับมีอะไรแต่ง แต่งตามรูปนี่นะ อืมเพื่อนๆพี่ๆนะครับอยากจะดูมุมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ นะครับ อืม ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวพามาดูเครื่องกันดีกว่านะ อันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับนะฮะเปิดไฟขึ้นมาก็จะประมาณนี้นะ นี่ครับ
บอกเลยบอก บอกเลยบอกถ้าจะตกไปด้วย
นี่ก็สภาพเครื่องนะก็เป็นเครื่องเดิมๆนะครับนะครับตามซุ้มต่างๆนะ นะครับอืม อ่านี่ไม่ร้อนอันนี้ลองลองเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะถ้าเกิดว่ามันร้อนนะครับก็แนะนำอย่าเปิดนะถ้าเครื่องมันร้อนอยู่นะครับแต่ถ้าเครื่องมันเย็นนะเปิดได้นะ นะครับไม่งั้นมันจะฉูด อ่า อ่านี่ครับ น้ำก็ปกตินะนะครับน้ำปกตินะครับก็อันนี้รถเขาใช้งานอยู่นะรถเขาใช้งานปกตินะครับครับ อ่า โอเคเดี๋ยวดูน้ำมันนะครับ นี่ฮะ อ่า น้ำน้ำมันไม่มีปัญหานะครับคันนี้นะ ครับ เครื่องดีนะคันนี้ เพื่อนพี่ๆนะครับอยากจะดูมุมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ อ่าครับมียังมีแผ่นเพจยังยังมีอยู่เลยนะคันนี้นะครับ รถปีสองพันหกนะคันนี้นะครับ สภาพโอเคนะครับ อืมนี่นะ ครับนะครับ ข้างหน้าก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังนะครับ นี่ครับสภาพข้างหลังนะนี่นะ ตาท้องนะครับจะมี คานอยู่นะ นี่ท่อนะครับ อืม ประมาณนี้คันนี้นะครับเบรกเป็นหลังเป็นเบรกดิสด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวมาดู ข้างหลังนะอันนี้ไม่ได้ติดแก๊สนะครับอันนี้นะเป็นน้ำมันล้วนนะครับนี่นะ เป็นน้ำมันล้วนนะครับ เอามียางอะไหล่ด้วยนะนะครับคันนี้ อ่านี่นะครับมียางอะไหล่ด้วยนะ อ่านี่นะครับ ตามซุ้มต่างๆยังอยู่ดีครับไม่มีสนิมนะของพี่เขานี่รักษาดีนะครับ ไม่เป็นไม่ได้เป็นรถจมน้ำนะครับ ก็คือมียางอะไหล่ เดิมๆเลยนะ ครับโอเคข้างหลังก็จะประมาณนี้ครับ อืมไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้เนาะ โอเคแต่งสวยมาเลยครับคันนี้ นี่เนาะ เปิดปิดง่ายนะครับคันนี้นะ ปิดสนิทเลยครับตามรอบขอบต่างๆนี่นะครับ ไม่มีชนหนักนะคันนี้นะ ของเขานี่ สวยเลยครับ ครับ อ่า ประมาณนี้นะ ก็นี่นะครับ อันนี้เป็นภาษีนะเขาเพิ่งต่อมานะครับสิบสามตุลานะครับเดือนที่แล้วนะครับเพิ่งต่อมานะเป็นของปีหน้านะครับหมดปีหน้าเลยเนาะเอาไปก็สามารถโอนเปลี่ยนชื่อได้แล้วก็ยังไม่ต้องต่อนะเพราะเขาต่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะอะไหล่แต่งที่เขาให้ไปนะครับที่ติดกับรถนะครับ นี่นะผมพามาดูใกล้ๆนะครับนะครับ อืม นี่จะเป็นฝั่งคุณนั่งข้างนะครับสภาพก็สวยมากนะ นะครับไม่ว่าจะเป็นเขาแต่งมาเรียบร้อยแล้วอ่ะเอาไปก็ใช้งานอย่างเดียวเลยนะครับ นี่เนาะเพราะว่าเขาแต่งเข้าทรงมาสวยมากนะครับนี่ครับภายในนะ เพื่อนๆพี่ๆนะครับอยากจะดูมุมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ นี่นะครับอืม ก็สำหรับคันนี้นะครับรถอยู่เพชรบูรณ์อยู่หล่มเก่านะเขาเปิดราคาไว้ที่หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับสามารถโทรมาต่อรองกับเจ้าของรถเขาได้นะเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์เจ้าของรถนะครับไว้ที่ชื่อคลิปเลยนะยังไงก็โทรมาต่อรองกับเจ้าของรถก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันอื่นก่อนยังไงกดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มไลน์นะครับก็มีกลุ่มนะครับยังไงกลุ่มซื้อขายเนาะผมจะปักหมุดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ยังไงก็เข้ามาดูรถกันได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ